ครับผมนักเรียนนายประจำเรือพระเนตรกรุงเทพกฤษฎากรจันลวนครับ
แล้วตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นอะไรนะ
ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่ห้าครับ
ก็ใกล้จะจบแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วครับในเดือนหน้าก็จบการศึกษาแล้วครับ
ในงานรับประกาศนียบัตรนี้เตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ในงานรับประกาศนียบัตรในวันที่สิบเก้ามีนาที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยผมโทรไปบอกแม่ครับ เพราะว่าอีแม่สิบเก้าเออก็คือสิบเก้านี้ก็คือมีงาน รับประกาศนียบัตรหรือใบจบอะครับก็เตรียมตัวยังไงใช่ไหมครับผมก็คือต้องอย่างแรกเลยผมก็ต้องเตรียมในเรื่องของชุดนะครับเพราะว่าใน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 ส่วนของวันงานเนี่ยจะมีสองช่วงคือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางคืนถูกไหมครับในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่เรารับใบประกาศนียบัตรส่วนในช่วงกลางคืนเนี่ยจะเป็นงานราตรีนะครับผมในช่วงเช้าก็ อาจจะ ใส่ชุดจะเป็นในส่วนของชุดครุยนะครับในเพื่อการทำการเข้าพิธีรับส่วนในตอนกลางคืนก็อาจจะแบบตัดชุดสูทนะครับตัดชุดสูทก็คือหุ่น ให้เข้ากับสรีระหุ่นนะครับซึ่ง หุ่นในแบบของผมก็ <laughs> ผมได้ทำการวัดไซส์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับอย่างแรกคือเตรียมชุดก่อนเตรียมชุดแล้วก็คุยกับทางครอบครัวนะครับว่าจะมาอะไรยังไงก็นี่ครับวางแผนประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ก็คือที่บอกก็คืองานในช่วงเย็นนี่คือจะใส่เป็นชุดสูทสัก
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ครับแล้วส่วนในงานกลางคืนนี่นักร้องที่จะมาร้องพอจะทราบไหมครับเป็นใคร
อ่า พี่ทราบคร่าวๆน่าจะเป็นคุณเอจิรากรครับ
เอ่อเพลงอ่าพี่เอนี่เป็นเพลงอะไรนะพอจะสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ที่ผมจำได้คร่าวๆน่าจะมีแสงสุดท้ายครับ
พี่เอครับพี่เอ
พี่เอะจิรากรแหละครับไม่แน่ใจครับอันนี้ยังไม่ได้ทราบ
จาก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 นี้ไปจนนิรันดร์ใช่ไหม
อ๋อจากนี้ไปจนนิรันดร์
ขอสักนิดหนึ่งได้ไหม
ร้องไงร้องยังไงครับไม่ทราบเนื้อเลย ไม่เออไม่ทราบเนื้อเลยครับว่าร้องไง ฉัน ไม่เคย รักไม่เคยรู้ว่าชีวิต ฉันประมาณนี้ครับจำเนื้อได้ประมาณนี้
เพลงของคุณเอนะ
ใช่ครับคุณเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับอ่ะต่อครับ
แล้วในส่วนจบภาคเรียนนี้นะที่จบการศึกษาอย่างนี้ครับไม่ทราบว่าพี่แก๊สมีเรือลงหรือยังครับ
ครับ ในส่วนของเรื่องเรือตอนนี้ยัง
อยากจะลงเรือประเภทไหน
อ๋อในส่วนของในส่วนของตัวพี่นะครับที่อยากจะลงเรือ bulk carrier นะครับหรือประเภทเทกองนะครับผมใช่ครับ
แล้วพอมีบริษัทที่อยากจะอ่าอยากจะไปลงไหมครับ
บริษัทที่อยากลงใช่ไหมครับ ที่ก็ไม่ได้หวังไม่ได้ถึงหวังสูงนะครับคือเราแค่ได้เรืออะไรเราก็ไปนะครับอย่างบริษัทแรกที่คิดไว้ก็โทเรเซนครับ ครับ อาร์ ซี แอล ครับแต่ถ้าแบบเป็นฝันเล็กๆเล็กๆฝันเล็กๆของเรานะครับเมิร์กครับ เมิร์กอยากไปเมิร์กครับ
เมิร์กไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมิร์กอะนะ
ใช่ครับ
ฝันเล็กๆเมิร์กใช่ไหม
เล็กๆฝันเล็กๆครับแต่คือเป็น goal ที่ตั้งไว้ครับคือเมิร์ก
อืม แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงน้องๆที่จะจบในปีต่อๆไปบ้างครับ
ก็ฝากถึงน้องๆใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากครับในส่วนตอนนี้ที่ยังอยู่ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนให้มากๆครับเก็บเกี่ยวความรู้นะครับทุกอย่างที่อาจารย์สอนหรือว่าทุกอย่างที่ความรู้ในนี้คือมันเป็นสิ่งที่นำไปใช้ได้ในการทำงานในอนาคตทั้งหมดเลยนะครับเก็บเกี่ยวให้มากๆนะครับผมก็ ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ ขอบคุณครับ
ผมนักเรียนนายประจำเรือพาณิชย์ลงเทศธนชัยสุขยามิกุลก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ห้าครับ
อ๋อครับเอ่อในงาน ประกาศประกาศที่จะถึงนี้วันที่สิบเก้ามีนานี้
ครับอย่างแรกก็เตรียมตัวแล้วก็ติดต่อพวกเพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่จะมาร่วมงานครับ แล้วก็เตรียมพวกชุดอุปกรณ์แต่งให้พร้อมครับผม
ครับ มีกังวลบ้างไหมครับในงานที่จะถึง
ก็มีอยู่นะครับ
ก็ใกล้จะจบแล้วนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมครับหรือว่าดีใจหรือว่ายังไงบ้าง
โหก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากๆไหนต้องไปสัมภาษณ์งานอีก
งานราตรีช่วงเย็นนี่เอ่อมีชุดที่จะใส่ไปงานช่วงเย็นหรือยังครับ
ก็มีก็น่าจะใส่พวกชุดบูไปแหละครับแล้วก็น่าจะหนีบแฟนไปคนหนึ่งครับ
แฟนนี่ศึกษาอยู่ที่วิไลนี้ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
เป็นเด็กข้างนอก
ครับผมถ้าอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวมีหลายคนไม่ได้
อืมครับ
พูดไม่ดูกินน้ำ โอ้หลายคน
ตอนนี้เรือที่จะลงก็ยังไม่มีครับแต่ถ้าก็เล็งไว้สองสามบริษัทครับผม ก็มีพวก
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
โทริเซนครับ แล้วก็ ไอ เอส เอ็ม ก็น่าไปครับผม
แล้วจริงๆชอบเรือประเภทไหนบ้าง
ชอบเหมือนคนคนที่ตอบก่อนหน้านี้ครับ Bulk Carrier ครับเป็นประเภทเทกองครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกถึงน้องๆที่จะจบในปีต่อๆไปบ้างครับ
อ๋อก็สำหรับคนที่จะจบก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องภาษานะเพราะว่าทำงานอะยังไงเดี๋ยวก็ได้ภาษาอังกฤษแน่นอนอืม ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญแนะนำตัวชื่อนามสกุลหน่อยครับ
ชื่อนางสาวกนกวรรณกล้วยเนียมค่ะ
ดังๆครับดังๆครับดังๆดังๆ
นางสาวกนกวรรณกล้วยเนียมค่ะ
ครับตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นอยู่สาขาอะไรครับ
ปวส การจัดการโลจิสติกส์ทวิภาคีค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สำหรับงานอ่าประกาศนียบัตรที่ถึงวันที่สิบเก้ามีนานี้ครับไม่ทราบว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างไหมครับ
ก็บอกพ่อแม่คนรู้จัก
แค่นี้นะ
ประมาณนี้
แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็อ่า ในช่วงงานราตรีช่วงเย็นนี่ มีชุดที่อยากจะใส่ไปงานหรือยังครับ
<laughs> มีแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ไหมครับ
สวยมาก
เดี๋ยว insert รูปนะครับ ครับแล้วสำหรับที่เรียนจบไปแล้วนี่คิดว่าจะไปทำงานต่อที่ไหนครับ
น่าจะท่าเรือค่ะ
ท่าเรือในส่วนของโลจิสติกส์ใช่ไหมครับ
แหลมฉบัง ใช่ค่ะ
โอเคครับก็สุดท้ายก็มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่จะจบในปีต่อๆไปไหมครับ
ก็ตั้งใจเรียนนะน้องๆเด็กๆทั้งหลาย
แค่นี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ